น้ำหอมที่ผมจะใช้บ่อยมากขึ้นในปี 2022 นี้ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับน้ำหอมที่ผมจะใช้บ่อยที่สุดนะครับ ใช้บ่อยมากขึ้นในปี 2022 นี้เลยนะครับ สืบเนื่องจากมีพี่ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะเห็นน้ำหอม top 5 ของผมนะครับในปีที่แล้วนะครับที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนั้นลงในช่องของผมนะครับ ผมได้ไปทำคลิป collab กับพี่แบงค์ซ่า Channel นะครับหรือว่าพี่แบงค์นั่นแหละนะครับ ได้ทำคลิปกันแล้วก็ collab ลงในช่องของพี่แบงค์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปที่ตัว i ด้านบนให้นะครับ สามารถไปดูคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ถ้าใครอยากเห็นนะครับ3น้ำหอมที่ผมใช้บ่อยที่สุดในปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีความรู้สึกผิดเล็กๆนะครับ ที่เราไม่ได้เอามาทำคลิปคลิปนั้นในช่องของผมนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปประมาณนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าผมนำมา twist นะครับ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็เลยมาเป็นคลิปคลิปนี้นะครับ น้ำหอมที่ผมจะใช้บ่อยมากขึ้นในปี 2022 นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำหอมที่ผมได้มาในช่วงสิ้นปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ใช้น้ำหอมเหล่านี้มาเรื่อยๆเนี่ย อยากจะมี 5 น้ำหอมกลิ่นเนี้ยที่แบบอาจจะเป็นตัวหลักนะครับ ที่ผมจะใช้บ่อยในปี 2022 นี้นะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมได้ทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงแรกที่ผมได้ใช้แล้วก็ได้นำมารีวิวนะครับ ไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ว้าว หรือว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่เราจะใช้บ่อยๆขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงหลังนะครับผมได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มากขึ้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันมีอะไรที่ค่อนข้างจะพิเศษ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้มันเรื่อยๆในปี 2022 นี้นะครับ จากบ้านของ JD Perfume นะครับ Gold in the Dark นั่นเองนะครับ น้ำหอมของพี่ชอนนะครับ คือมันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายสถานการณ์นะครับ แล้วก็เป็น DNA กลิ่นที่มีความแบบทุกคนเข้าถึงง่าย แล้วก็ถ้าใครที่ได้ดมกลิ่นเนี้ยเขาก็จะรู้สึกไปในทางที่ดีมากกว่าทางที่ไม่ดีกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าคนรอบข้างน่าจะโอเคด้วย แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ใช้งานได้หลากหลายสภาพอากาศด้วยนะครับ อากาศร้อนก็ตาม หรือว่าอากาศหนาวก็ตาม อากาศเย็นๆไปเลยนะน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวผมในอีกด้านหนึ่ง ในด้านของความที่มีความ mysterious หน่อย ดูเข้าถึงยากหน่อย ดู introvert หน่อยอย่างเงี้ย น้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นบ่งบอกความเป็นตัวตนของผมอีกด้านหนึ่งละกันนะครับกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับกลิ่นต่อมานะครับเป็นน้ำหอมกลิ่นสดชื่นทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกลิ่นนี้เนี่ยผมได้มาในช่วงน่าจะเดือนพฤศจิกายนมาครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะแล้วก็ผมใช้ครั้งแรกผมรู้สึกประทับใจ แล้วก็อยากจะเก็บน้ำหอมกลิ่นนี้มานะครับน้ำหอมกลิ่นนี้เป็น flanker นะครับต่อยอดมาจากตัว original นะครับซึ่งตัว original ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องของ performance ของเขานะครับแต่ว่ากลิ่นเนี้ยติดทนนานกว่า แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพกลิ่นทำได้ดีมากกว่านะครับจากบ้านของ Lacoste นะครับ Lacoste L'Homme Intense นะครับ ที่มีความเหมือนน้ำส้ม แต่ว่าเราเอาไป twist ให้มันมีความขม ให้มันมีความแบบ boozy เล็กๆนะครับ เหมือนเราแบบกิน gin and tonic อะไรประมาณนั้นนะครับ ในช่วงต้นก็จะมีความ boozy แบบนั้นอยู่นะครับ เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา มีสไตล์ มีระดับมากๆนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเนี่ยก็ในช่วงกลางวันนะครับ หรือว่าฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานครับ น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายน้ำหอมแบบกลิ่นส้ม หรือว่ากลิ่นที่มีความสดชื่นมากๆ ใช้งานง่ายๆเนี่ย น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ไม่ควรพลาด แล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่าย แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ กลิ่นต่อมานะครับ กลิ่นนี้ผมได้ทำ first impression แล้วก็ unboxing ไปในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ตัว i ด้านบนให้นะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น duplication นะครับ หรือเป็นน้ำหอมโคลนนั่นแหละนะครับ จากตัวน้ำหอมตัวดังตัวหนึ่งนะครับจากบ้านของ Creed Aventus นั่นเองนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้จากบ้านของ Lattafa นะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของ Armaf Club de Nuit Intense Man ได้ดีมากๆนะครับ Lattafa Al Dur Al Maknoon นะครับ เป็นตัวแทนของ Armaf Club de Nuit Intense Man ในเวอร์ชั่นที่ตัดควันออกไปนะครับ ตัวควันของเขาเนี่ยถือว่าเบาบางลงมาพอสมควรครับ แล้วก็ add ความเป็นสับปะรด add ความเป็นมะกรูด add ความเป็นมะนาว หรือว่า add ความเป็นตัว woody note ตัวความ spicy จากตัว basil อะไรพวกนี้เข้ามาทำให้กลิ่นเนี่ยมีความสดชื่นมากขึ้น มีมิติของความเป็นน้ำหอมสดชื่นที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความใช้งานง่ายกว่าตัว Armaf Club de Nuit Intense Man ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับทำการเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมได้มาในคลิปนั้นนะครับ ก็คือ Kate Al Fursan นะครับ กลิ่นนั้นเนี่ยที่ผมได้มาพร้อมกับตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า performance ของเขาอะจะทำได้ดีมากกว่านะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นที่หัวสเปรย์ของเขาหรือเปล่าที่เขาเก็บน้ำหอมมาเยอะๆอะไรเงี้ยครับ น้ำหอมตัวนี้มันเลยแบบ ในช่วง 10 สเปรย์แรกๆเนี่ยมันอาจจะมีความแบบสังเคราะห์หรือว่าอาจจะติดไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่น้ำหอมกลิ่นนี้ก็อาจจะต้องใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ผมจะใช้ไปเรื่อยในปีนี้แล้วดูว่าคุณภาพกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะดีเท่ากับอีกตัวหนึ่งไหมก็คือ Lattafa Khaite Al Fursan ครับแต่ว่ากลิ่นนั้นเนี่ยติดทนนานดีมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่กระจายตัวดีมากๆนะครับแต่ว่ากลิ่นต่อมานะครับกลิ่นนี้ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้งานง่ายอีกตัวหนึ่งนะแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความ upscale ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นกลิ่น floral นะครับมี oud เล็กๆนะครับให้คุณจับได้แบบเล็กๆมากๆนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ Swiss Arabian Mutamayez นะครับกลิ่นนี้ผมก็เคยทำ first impression แล้วก็ unboxing ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นโน้ตของ floral นะครับแล้วก็มีความเป็นความหวานแบบไซรัปเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งมัน blend ออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้มันอะไรไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขามันค่อนข้างจะมีความ unique เลยแหละนะครับไม่เหมือนกับน้ำหอมกลิ่นไหนจากแบรนด์ของอาหรับหรือว่า designer brand หรือว่าน้ำหอมต่างๆที่ผมเคยดมมากลิ่นนี้ไม่เหมือนเลยนะครับแล้วก็มีความ unique เป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับยิ่งใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ไปเรื่อยเนี่ยก็จะรับรู้ได้ถึงความธรรมชาติของเขานะครับช่วงแรกๆนะครับอาจจะมีความ synthetic เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าใช้ไปใช้มาเนี่ยกลิ่นของเขาจะธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมีความภูมิฐานมีความหรูหรามากๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมที่มีความ floral มีลูกเล่น มีมิติ และกลิ่นของเขาเนี่ยธรรมชาติมากๆทำได้ดีมากๆเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ปิดท้ายก็ด้วยกลิ่นของบ้าน Paris Corner ละกันนะครับ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเป็นน้ำหอมกลิ่นหนังนะครับ แต่ว่าช่วงแรกนะครับก็เช่นกันนะครับผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว้าวหรือแบบไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรมากกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับแต่ว่าใช้ไปใช้มาเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหนังกลิ่นหนึ่งที่ผมไม่อยากจะขายทิ้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนังกลิ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าในปีนี้ผมจะได้ใช้มันมากขึ้นใช้มันบ่อยมากขึ้นนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Prive Zarah นะครับ Aoud Desert นะครับ มันเป็นกลิ่นหนังที่ช่วงแรกอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหนังเป็นกลิ่นหนังเป็นกลิ่นหนังนะครับช่วงแรกนะครับมันเป็นกลิ่นหนังที่ชัดเจนมากๆครับช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มได้กลิ่นของความเป็น smoky นะครับเริ่มได้กลิ่นของความเป็น fruity ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกลิ่น oud บางๆนะครับจากช่วง base note อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากขึ้นนะจากช่วงแรกที่ผมได้ใช้นะครับเลยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมประทับใจมากขึ้นในช่วงหลัง แล้วก็ในช่วงอากาศที่มันหนาวๆหรือว่าในช่วงอากาศที่เราอยู่ในห้องแอร์หรือว่าเราอยู่ในอากาศที่มันเย็นมากๆอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าทำงานของมันได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ performance ของเขาถือว่าช่วงหลังทำได้ดีมากขึ้นนะครับติดทนน้ำมากขึ้น กระจายตัวได้ดีมากขึ้น แล้วก็เป็นกลิ่นหนังที่หวือหวาเป็นกลิ่นหนังที่มีมิติมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็น 5 น้ำหอมที่ผมจะใช้บ่อยมากขึ้นในปี 2022 นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าคุณมีน้ำหอมที่คุณคิดว่าในปีนี้นะครับในปี 2022 นี้นะครับคุณจะใช้บ่อยมากขึ้นนะครับก็มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ